แล้วแบบนี้ถือว่าเอกฉันท์ไหมครับซูเปอร์บัลลงดอร์บอกว่าราชาเมสซี่ครับเป็นนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลเหนือคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะโอ้โห ต้องบอกว่ามีการเปิดเผยผลสำรวจครับซูเปอร์บัลลงดอร์ปรากฏว่าลีโอเนลเมสซี่กัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาครับได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดในรอบ สามสิบสอง ปีที่ผ่านมาเราต้องบอกว่าฟรองก์ฟุตบอลครับได้ประกาศปรับเปลี่ยนการลงผลคะแนนเลือกผู้ชนะรางวัลดังกล่าวเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยเปิดให้นักเตะทุกคนในโลกที่มีสิทธิ์จนมาถึงปัจจุบันนี้ครับมีการถกเถียงว่าระหว่างลีโอเนลเมสซี่กับคริสเตียโนโรนัลโดใครที่ควรได้รับการยกย่องว่าเก่งที่สุดตลอดกาลหลังจากที่ทั้งสองคนนี้ผลัดกันคว้ารางวัลบัลลงดอร์มาครองอย่างต่อเนื่องนะครับ ผู้ใช้เว็บไซต์ Reddit นะครับตัดสินใจคำนวณออกมาเลยว่าหากนับรวมการลงคะแนนบัลลงดอร์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมาใครคืออันดับหนึ่งอย่างแท้จริงนะ และหากการคำนวณของเขาไม่ผิดพลาดครับเมสซี่คืออันดับหนึ่งบนตารางคะแนนส่วนคริสเตียโนโรนัลโดอยู่อันดับสองและโรนัลโดอ้วนตำนานของบราซิลมาเป็นอันดับสามจะบอกว่าการจัดอันดับนั้นมาจากผลอันดับที่นักเตะแต่ละคนได้รับการประกาศระหว่างการคัดเลือกบัลลงดอร์ในปีนั้นๆตลอดเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมา โอ้โหทุกคนเห็นการจัดอันดับแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับมาดูเลยครับซูเปอร์บัลลงดอร์สามสิบ คนที่คัดเลือกมาแล้วตามนี้นะฮะ